สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา พูดคุยกันนะ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นความใส่ใจทุกรายละเอียดของเอริก เทนฮากนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยไม่มีโปรแกรมทีมชุดใหญ่ทางเทนฮากเนี่ยก็ได้ไปดูเด็กๆนะครับในชุดไม่เกิน 21 ปีก็คือชุดสำรองของแมนยูนั่นแหละนะครับ ก็ไปนั่งดูฟอร์มพวกบรรดาดาวรุ่งนะเพราะว่าเราได้เห็น การดันขึ้นมาพวกบรรดาดาวรุ่งเนี่ยอย่างเช่นพวกทางในรายของวีเทคนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งเนาะที่ดันขึ้นมาร่วมซ้อมแล้วก็มีรายชื่อด้วยนะครับจากเกมมันก่อนนะครับพวกซีดานอิกบาวนะครับ โคบี้ไมโน่นะฮะ โชล่าโชทิเล่ชาลิสแม็กนิวที่ช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มมีรายชื่อบ่อยครั้งนะครับสำหรับแม็กซ์นิวในตำแหน่งศูนย์หน้าดาวรุ่งนะครับนะแล้วก็พวกแบบกานาโชเนี่ยก็โดนขึ้นมาแบบต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะกานาโชมีรายชื่อกับทีมชุดใหญ่หลายรอบแล้วนะฮะ ก็อีกหลายคนด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแต่ รายชื่อที่ผมกล่าวมานะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นการใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหลักหรือว่าชุดสำรองก็มามองดูกันแหละให้เต็มแบบ2ตานะครับว่าใครพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับ ซึ่งการกระทำหรือว่าการทำงานแบบนี้ทางมาร์คเดมซี่ครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชุดไม่เกิน 21 ปีเนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์นะครับว่าเทนฮากเนี่ย แสดงให้เราได้เห็นนะฮะ แสดงให้ทุกคนได้เห็นว่า เทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจในทีมเยาวชนนะครับแล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นะฮะเรื่องราวที่กำลังทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าหลายๆสโมสรเนี่ย บางสโมสรเนี่ยจะมองว่าทีมเยาวชนก็คือทีมเยาวชนนะทีมชุดใหญ่ก็คือทีมชุดใหญ่นะครับไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าทางเทนฮากเนี่ยเขามองภาพรวมนะถ้าเกิดแบบดาวรุ่งคนนั้นคนนี้พร้อมก็ ดันขึ้นมาอย่างที่เราได้เห็นกัน อย่างน้อยๆเนี่ยก็ดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นหลักนะฮะ ส่วนเรื่องของการที่ใครจะพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างเนี่ยแน่นอนครับว่าเทนฮากเนี่ย จะเป็นคนตัดสินใจนะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่เลยนะการที่จะเลือกดาวรุ่งที่ดีที่สุดเนี่ยขึ้นไปสู่ทีมชุดแรกชุดใหญ่ ในเวทีใหญ่นะฮะ เทนฮากก็จะเป็นคนเลือกนะครับเป็นคนใส่ใจจริงๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็การที่เทนฮากเนี่ยมาดูพวกแบบบรรดาดาวรุ่งทำการแข่งขันเนี่ย มันเป็นการเพิ่มแรงกระตุ้นให้กับบรรดาดาวรุ่งเลยนะฮะ ซึ่งอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกับโค้ชทีมชาติอะไปดูนักเตะนะฮะ พอไปนั่งดูเนี่ยเราก็ต้องมีการเค้นฟอร์มในเกมนัดนั้นหน่อยนะครับเป็นการแบบว่าอย่างน้อยๆเนี่ยโค้ชทีมชุดใหญ่ก็มาดูบ่อยๆเราก็ต้องมีการโชว์ศักยภาพหน่อยนะครับหรือว่าเค้นฟอร์มการเล่นในทุกๆเกมหน่อยนะครับ ซึ่ง บางครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบรรดานักเตะดาวรุ่งเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยโค้ชทีมชุดใหญ่ไม่ค่อยมาดูหรือว่า มันก็เป็นเรื่องยากที่จะโดนดันขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเทนฮากเนี่ยเขาก็ มาดูฟอร์มเด็กๆเนี่ยบ่อยครั้งนะครับทำให้โอกาสที่จะ โดนดันขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องแรกนะครับที่เอามาฝากกัน เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเอริกเทนฮากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีเรื่องของชาลีซาวิสด้วยนะ ชาลีซาวิสเนี่ยก็ได้รับโอกาสในเกมที่เทนฮากไปรับชมนั่นแหละ แต่ว่าก็โดนถอดออกมานะครับแล้วก็เชื่อกันว่าในช่วงที่พักเบรกทีมชาติเนี่ยชาลีซาวิสเนี่ย จะมีส่วนร่วมเยอะขึ้นกับทีมชุดใหญ่นะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับจริงๆพวกชาลีซาเวสซีดานดิกบาวเนี่ย รวมไปถึงการาโชที่มีรายชื่อในทีมชุดใหญ่บ่อยๆเนี่ยก็จะมีการแบบว่าสลับกันขึ้นสลับกันลงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีของชาลีซาเวสเนี่ยน่าติดตามพิเศษนะครับจากการแข่งขันนัดล่าสุดนะก็รอติดตามกันนะครับ ส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมก่อนที่จะมีการพักเบรกทีมชาติเป็น session สุดท้ายเนี่ยนะฮะนักเตะที่ไม่ได้รับใช้ทีมชาติก็ยังคงซ้อมอยู่กับทีมต่อไป ส่วนนักเตะรายไหนที่ไป รับใช้ทีมชาติเนี่ยก็จะมีการลงฝึกซ้อมด้วยนะครับ ก็เป็น session สุดท้ายที่จริงจังแหละก่อนที่จะมีการพักเบรกทีมชาติกันไปนะครับพวกดอนนี่ฟาเดเบก ก็กลับมาแล้วนะฮะกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไป นะพวกดินเลิฟนะครับเนี่ยแฮร์รี่แม็กไมล์พวกในรายของฟากุนโดนะครับที่ มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วง pre-season ที่ผ่านมาก็กลับมาลงซ้อมนะฮะแล้วก็มีพวกซีดานอิกบาวพวกกานาโชก็ ลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นประจำนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ จะสังเกตได้ว่านักเตะชุดหลักที่ได้รับโอกาสจากเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็นการแบบซ้อมเบาๆนะฮะถ้าเกิดแบบไปซ้อมหนักเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลกระทบเชื่อมโยงไปที่เกมทีมชาติด้วยนะครับที่มีการพักเบรกทีมชาตินั่นเองนะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่5นักเตะที่กำลังได้รับผลกระทบด้านลบอย่างหนักนะฮะ กำลังเผชิญกับปัญหาแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผ่านมาในช่วงหลายเกมที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่เปิดซีซั่นนั่นแหละนะครับอาจจะมีบางเกมที่นักเตะเหล่านี้ได้รับโอกาสไปแล้วแต่ว่า ก็ยังทำได้ไม่ดีพอนะครับจนณตอนนี้นะฮะ เหมือนกับนักเตะเหล่านี้กำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักจริงๆนะครับ มีใครบ้างนะครับ เดเล็กเพสเนี่ยยกมาก็คือแฮร์รี่แม็กไวร์ครับ ช่วงเกมแรกๆเนี่ยนะครับ2เกมแรกเราก็ได้เห็นอยู่ว่าแฮร์รี่แม็กไวร์ได้รับโอกาสนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะที่แมนยูเริ่มต้นได้ไม่ดีเนี่ยแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยหลุดจากการเป็นตัวจริงไปเลยนะครับ เรื่องของการรับตำแหน่งกัปตันทีมก็ยังเป็นอยู่นะแต่ว่าเรื่องของการลงสนามเนี่ยตอนนี้แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับการการันตีแล้วนะฮะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ แถมทั้งในช่วงเนี้ยก็ต้องยอมรับครับว่าทั้ง ลิซานโดรมาร์ติเนสแล้วก็ ราฟาเอล วารานเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องยากที่แม็กไวร์จะกลับมาได้รับโอกาสอีกครั้งนะครับนะแบบตัวจริงนะก็กำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักจริงๆนะฮะสำหรับแม็กไวร์นะครับ นักเตะรายที่2ครับก็คืออารอน วันบิซาก้าครับ นักเตะรายนี้โอ้โหเผชิญกับปัญหาหนักมากๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ pre-season เนี่ยชัดเจนเลยครับว่า ทางเอริกเทนฮากเนี่ยเลือกเดียโกดาโลเป็นตัวจริงมากกว่านะครับแล้วก็ลากยาวมาเลยฮะดาโลเนี่ยก็มีการทำผลงานที่ดีขึ้นแบบในเชิงบวกแบบขึ้นแบบเรื่อยๆนะฮะ ส่วนวันบิซาก้าก็เป็นตัวสำรองบ้างนะครับบางเกมก็หายไปเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะฮะ ซึ่ง อีกสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า วันบิซาก้าไม่เหมาะกับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากเนี่ยเนื่องจากว่า มันจะมีเกมหนึ่งที่เจ้าตัวมีรายชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็มีการถอดดาโลออกไปแต่ว่านัดนั้นเนี่ยทางเทนฮากเลือกใช้ในรายของเดเลฟมากกว่า นี่คือเหตุผลแรกที่มันชัดเจนว่าบันบิซาก้าเริ่มไม่ไหวกำลังเจอปัญหาอย่างหนักนะครับ ส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับบันบิซาก้าไม่มีรายชื่อแต่ ทางเอริกเทนฮากมีการทดลองใช้โดยเอาไทเรลมาเลเซีย ไปเล่นแบ็คขวาดูนะฮะ มันเป็นการบ่งบอกว่า บันบิซาก้านะครับอาจจะต้องไปแล้วแหละในช่วงมกราคมนะครับถึงแม้ว่าจะมีรายชื่อหรือว่าฟิตแบบเต็มร้อยก็ตามนะครับ นี่คือ นักเตะรายที่2กำลังเจอปัญหานะครับ นักเตะรายที่3ที่กำลังเจอปัญหาก็คือดอนนี่ฟาเดเบคครับ ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากเข้ามาร่วมทีมแล้วเนี่ย เข้ามาคุมทัพเนี่ยดอนนี่จะมีทรงที่ดีขึ้นได้รับโอกาสมากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเจ้าตัวกำลังเจอปัญหานะครับทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บ แล้วก็เรื่องของการได้รับโอกาสด้วยนะครับ แถมทั้งตอนเนี้ยตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางตัวจริงเนี่ยโอ้โหเบียดกันค่อนข้างมันนะฮะ คาเซมิโร่ที่เพิ่งย้ายมายังเบียดยากเลยนะฮะเพราะว่า ในรายของแม็กโทมินีรวมไปถึงในรายของเอริกเซนเนี่ยกำลังครอบครองอยู่ ในตำแหน่งบทบาทนี้นะครับ ส่วนเรื่องของนักเตะรายที่4ครับก็คือเฟร็ดครับไม่ต่างจากดอนนี่ฟาเดเบกเลยครับ สถานการณ์คล้ายๆกันครับคือกำลังเจอปัญหาที่ย่ำแย่เกี่ยวกับเรื่องของการได้รับโอกาสนั่นแหละแล้วก็ฟอร์มการเล่นในสนามก็ไม่ค่อยดีด้วยครับในยามที่ได้รับโอกาสนะฮะ การที่จะไปเบียดตัวจริงก็ยากจริงๆนะฮะกำลังเจอปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับ ดอนนี่ฟาเดเบกแล้วก็เฟร็ดนะฮะสองกองกลางตัวสำรองของทีมนะครับ ส่วนคนสุดท้ายครับก็คือมาตินดูบัฟสกาครับตอนที่เรายืมตัวมาตินดูบัฟสกาเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเรามีการคาดหวังว่า ทางดูบัฟสกาเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสในบอลถ้วยยูโรปาลีกนะฮะหรือว่าในบางเกมแล้วกันอย่างเช่น ถ้วยที่ผ่านมาก็คือยูโรปาลีกเนี่ย มาตินดูบัฟสกาเนี่ยก็น่าจะได้รับโอกาสแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ย ทางเอริกเทนฮากยังคงเลือกใช้ในรายของ เดวิด เดคาลงเล่นอยู่นะฮะก็ถือว่ากำลังเผชิญปัญหาเหมือนกันเกี่ยวกับการได้รับโอกาสการลงเล่นนะฮะแต่ว่ายังมีอีกหลายเกมเนาะรอดูพวกบอลถ้วยเล็กๆดูนะฮะอาจจะได้รับโอกาสก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ย คือแกจะพอใจแกจะแฮปปี้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับนี่คือ5นักเตะที่กำลังเจอปัญหาอย่างหนักนะครับเรื่องของการได้รับโอกาสเนาะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็คือเทนฮากบอลอีกแล้วนะครับในเกมที่เราชนะเชอริฟได้เนี่ยนะฮะ ก็มีการนับประตู การต่อบอลนะครับการนับประตูที่เกิดขึ้นในประตูจังหวะของเจดอนซานโชที่ยิงเข้าไปนั่นแหละ ก่อนที่จะมีการทำประตูเข้าไปเนี่ย แมนยูมีการส่งต่อบอล สวยๆถึง12ครั้งนะครับ12จังหวะก่อนที่เจดอนซานโชจะจบนะฮะประมาณ10กว่าจังหวะได้ประมาณนั้นนะฮะ เป็นการขึ้นทำเป็นการเข้าทำเป็นการสร้างโอกาสการเข้าทำต่างๆนั่นแหละนะครับซึ่ง แฟนผีเนี่ยก็ชอบนะฮะชื่นชอบอยากให้ทำแบบบ่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเพราะว่าการเคาะบอลการส่งต่อบอลถ้าเกิดอยู่ในลีกจริงๆเนี่ยนะฮะที่เจอทีมแบบเข้มข้นเนี่ยเจอเพรสเนี่ยมันก็มีโอกาสเสียบอลเยอะอยู่แล้วนะครับ จะทำบ่อยๆก็ไม่ได้อาจจะมีการเกิดขึ้นในบางเกมนั่นแหละนะครับซึ่งไอ้จังหวะการต่อบอลโดยที่คู่ต่อสู้ไม่เจอบอลเนี่ยแล้วก็มีการต่อบอลจนได้ประตูเนี่ยมันเคยเกิดมาแล้วนะฮะในเกมก่อนนะครับก็ไปย้อนดูกันได้แต่ว่าเกมล่าสุดก็มีการทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในจังหวะที่ก่อนที่ เจดอนซานโชจะยิงประตูเข้าไปนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาปิดท้ายในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ก็เป็นเรื่องของอองตวนกรีซมันน์นะครับศูนย์หน้าของทางแอตมาดริดนะฮะที่ก็เคยเป็นข่าวกับแมนยูมานะครับ ในตอนที่กรีซมันน์เนี่ยอยู่กับทางแอตมาดริดในรอบแรกภาคแรกนั่นแหละเป็นข่าวกับแมนยูหนักสุดนะฮะแล้วก็ล่าสุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ มีข่าวบางๆกับแมนยูนะครับในช่วงท้ายๆของตลาดนะที่แมนยูกำลังมองหาแนวรุกรายใหม่เพิ่มเติมกันไปนะครับศูนย์หน้ารายใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับก็มีข่าวอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะไม่ถึงแบบ 2-3 สัปดาห์ประมาณนั้นฮะช่วงท้ายๆของตลาดเนาะ ซึ่งทีนี้นะครับก็มีการเล่นข่าวออกมาจากดิแอตแลนติกนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่ากรีซมันน์เนี่ยนะฮะเริ่มหมดความอดทนเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างสโมสรครับก็คือบาร์ซ่าแล้วก็ทางแอตมาดริดนะฮะซึ่งความขัดแย้งนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขไงเรื่องของการจ่ายเงินอะไรต่างๆนั่นแหละซึ่งทุกคนน่าจะรู้นะฮะทีนี้มันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสการลงสนามด้วย เรื่องของนาทีการลงสนามด้วยทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาการย้ายทีม ในช่วงมกราคมก็ได้หรือว่าในช่วงตลาดรอบหน้า ซึ่งแมนยูที่เคยให้ความสนใจครั้งล่าสุดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสอันดีนะฮะที่กลับมาสนใจเกี่ยวกับแนวรุกรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกระแสข่าว gossip ที่เชื่อมโยงกับแมนยูบางๆนะครับเอามาฝากกันนะ ส่วนในรายของยูริเตลมันเนี่ยนะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเหมือนกันนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยยังคงมีการเล็งในรายของเตเลมันอยู่เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูก็เล็งกันเอาไว้เป็นเป้าหมายสำรองแหละถ้าเราได้ติดตามข่าวเนาะก็คือจะมีพวกแบบแฟรงกี้เดยองลงมาก็เป็นเนเวสนะครับพวกยูริเตเลมันนู่นนี่นั่นนะฮะเต็มไปหมดนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เลือกย้ายไปนะครับตลาดรอบหน้านะครับแมนยูก็ยังคงให้ความสนใจมิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่อยู่นะครับแล้วก็ มีใน list รายชื่อก็คือเตเลมันเนี่ยเป็นเป้าหมายที่แมนยูสนใจด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องแจมกับหลายๆทีมในอังกฤษนะฮะอย่างเช่นอาร์เซนอลนะครับพวกสเปอร์พวก Liverpool ที่มีข่าวเชื่อมโยงเหมือนกันนะครับ ว่ากันว่าเหมือนกับทางเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารนะครับว่าให้มีการเล็งเป้าหมายแล้วเป้าหมายกันเอาไว้ละตั้งแต่ช่วงเวลาเนี้ยนะครับ แล้วมันจะมีตลาดเปิดอีกครั้งในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยก็ไปซื้อมานะครับซึ่งเตเลมันเนี่ยราคาไม่แรงนะครับแต่ว่าตัวเต็งเนี่ยน่าจะเป็นอาร์เซนอลมากกว่านะครับก็โอเคนะครับ ส่วนเป้าหมายอื่นๆนะครับที่เชื่อกันว่าแมนยูจะมีการเล็งกันเอาไว้นะฮะในช่วงตลาดช่วงกลางซีซั่นมีใครบ้างนะครับ5เป้าหมายไม่ใช่แบบว่าได้ทั้งหมดนะแต่ว่าเป็น5เป้าหมายเฉยๆที่แมนยูอาจจะ list กันเอาไว้แล้วก็มาคัดกันดูว่ามีโอกาสจะซื้อใครได้บ้างนะครับ รายแรกครับก็เป็นดานเซล ดูมฟริสนะครับที่มีข่าวอย่างหนักกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับในตำแหน่งแบ็คขวานะฮะซึ่งเราอย่าลืมนะว่าตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเป็นตำแหน่งแรกๆนะที่เทนฮากเนี่ยต้องการเสริมนะครับแต่ว่าเทนฮากเนี่ยยังไม่ได้เสริมนะครับก็อาจจะดึงเงินเข้ามาแทนที่บันบิซาก้าที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็รายที่2ครับก็เป็นในตำแหน่งแบ็คเหมือนกันครับก็คือโทมัสมูนเยนะฮะก็มีข่าวพร้อมๆกับทางดันเซลดูมฟิสนั่นแหละแล้วก็ในรายของเดสด้วยนะครับที่มีข่าวพร้อมๆกัน3คนเนี้ยมีข่าวหนักมากๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในรายของเฟรงกี้เดยองนะครับถ้ามันมีโอกาสอีกครั้งเชื่อกันได้ว่าแมนยูก็จะเดินหน้าคว้าตัวนักเตะรายนี้ทันทีนะครับในช่วงมกราคมนะฮะไม่ว่าจะเป็นในราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่าเทนฮากต้องการนักเตะรายนี้เป็นเบอร์หนึ่งตั้งแต่รับตำแหน่งเลยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดช่วงมกราคมนักเตะมีการเปลี่ยนใจบาร์ซ่าพร้อมขายอีกครั้งก็อาจจะมีโอกาสนะครับ แล้วก็ตำแหน่งศูนย์หน้ากันบ้างนะครับก็คืออีวานโทนี่นะครับของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็เริ่มที่จะมีข่าวร้อนแรงกับหลายๆทีมนะรวมไปถึงแมนยูที่กำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ chelsea นิวคาสเซิลเวสต์แฮมนะฮะแล้วก็อีกหลายทีมครับในอังกฤษอ่ะสนใจอีวานโทนี่เยอะมากๆนะครับก็รอติดตามกันครับเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายนี้ เชื่อกันได้ว่าซัมเมอร์หรือว่าตลาดรอบหน้ามีโอกาสย้ายสูงนะฮะไปอยู่กับบิ๊กทีมนะครับ แล้วก็รายสุดท้ายครับก็ถือว่าเป็นตำนานแมนยูในเรื่องของการซื้อขายคนหนึ่งครับก็คือมูซาเดเบเล่มีข่าวกับแมนยูทุกตลาดนะครับสุดท้ายก็ไม่เคยได้ย้ายสักทีครับเชื่อกันว่าในช่วงมกราคมเนี่ยมันมีโอกาสย้ายสูงเหมือนกันนะครับเรื่องของมูซาเดเบเล่นะแต่ว่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรก็รอติดตามกันนะครับเพราะว่าแมนยูมีข่าวเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับการดึงตัวเดเบเล่แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้นะแต่ว่ารอบเนี้ยมันมีโอกาสเพราะว่า แมนยูเนี่ยยังต้องการกองหน้ารายใหม่นะครับเพราะว่า มันเชื่อมโยงไปที่กรณีของโรนัลโดด้วยแหละที่อายุเริ่มมากเนาะแล้วก็ในรายของมาร์ซิยาลที่มีอาการบาดเจ็บแบบบ่อยครั้งนะครับ ตัวเลือกที่มีอยู่อ่ะมันก็ยังถือว่ายังไม่เพียงพอแล้วกันในตำแหน่งศูนย์หน้าก็ต้องเสริมกันเข้ามานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มเติมในอนาคตด้วยนะไม่ใช่แบบว่ามองแค่ซีซั่นนี้ซีซั่นเดียวนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ